อดไม่ไหวความตอนเอ็กรอบนี้ฟาดจริงบอกเลยอดีตเมียโก้บีมิกซ์โพสต์เดือดมือเอ็กไม่เคยรักลูกเลยคิดถึงลูกจริงคงไม่ทำสันดานแบบนี้เรียกว่าไม่จบเพราะสิ่งที่เจอมาน่าจะสาหัสกรณีปมอดีตนักร้องบอยแบนด์ดังโก้บีมิกซ์ที่เพจอีกี้ขยี้ข่าวออกมาแฉปัญหาติดการพนันกู้นอกระบบกว่า 27 แห่งชอบจุบเงินเมียกระทั่งเมียทนไม่ไหวจนต้องเลิกขาดล่าสุดไปไล่ยืมแฟนคลับอีกขณะที่อาร์มอดีตภรรยาของนักร้องดังออกมาเปิดใจแฉซ้ำอดีตสามีติดพนันหลายล้านเอาทองลูกไปจำนำจุดแตกหักเลิกรับไม่ไหวช้ำใจไม่ส่งเสียลูกยังมาขอเงินผวาเจ้าหนี้ตามทวงวันที่ 19 กันยายน 66 อาร์มอดีตภรรยาของนักร้องดังโพสต์ฟาดถึงอดีตสามีอีกว่าถ้าคิดถึงลูกจริงมึงไม่ควรคิดที่จะทำสันดานแบบนี้ตั้งแต่แรกค่ะเพิ่งเห็นสัมภาษณ์จากคนอื่นว่าห่วงความรู้สึกลูกแต่ที่ทำมาก่อนหน้านี้และตอนนี้มึงรักตัวเองห่วงตัวเองล้วนๆค่ะมึงไม่เคยรักลูกเลยไม่งั้นคงไม่ทิ้งให้กูที่ท้องอยู่อุ้มท้องและเลี้ยงลูกไปด้วยจนถึงทุกวันนี้หรอกว่าจะไม่ของขึ้นละนะอดไม่ไหวอีกละความตอนเอ็กรอบนี้ฟาดจริงบอกเลยทั้งยังแชร์ข้อความเราไม่จำเป็นต้องให้อภัยคนที่ฮี้กับเราก็ได้นะคะเราสามารถเกลียดเขาตนเขาตายไปแล้วแต่เรายังเกลียดอยู่ก็ได้ไม่ผิดอะไรเลยหรือวันหนึ่งเขาอาจจะสำนึกแล้วมาขอโทษเราเราก็สามารถไม่ให้อภัยได้เหมือนกันทุกการขอโทษไม่ได้หมายความว่าต้องให้อภัยเสมอไปความเจ็บปวดของเราไม่เคยเท่ากันค่ะพร้อมแคปชั่นเห็นด้วยว่าและบางคนถ้าไม่รู้ความเจ็บปวดของคนอื่นก็ไม่ต้องเอาตัวเองมาสารแนตัดสินนะคะไม่ได้ขอไม่จำเป็นมึงไม่ได้อยู่ในจุดที่กูเคยอยู่ไม่ได้เจอในสิ่งที่กูเคยเจอมึงรู้แค่บางอย่างที่กูอยากให้รู้ดังนั้นไม่จำเป็นต้องมาเสนอหน้าแล้วพูดว่าไม่เป็นไรนะเพราะคำว่าไม่เป็นไรของมึงกับกูมันไม่เท่ากัน